สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อ ช่วงเช้า เจ็ดโมง กว่าๆนิดๆมื้อนี้คาดว่า แดด เต็มที่เลยมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อเช้ามีหมอกตอนเช้า น่าจะร้อนเพราะว่าเมฆบ่มีเลยวันนี้นี่เห็นบ่พุ่นนะ บนท้องฟ้าไม่มีเมฆสัก ก้อนเลย น่าสิแดดเต็มที่ เพื่อๆสิแบบ ร้อนพุ่นละถึงร้อนมาก คาดว่าดิเดาเอา อาจจะเป็นไปได้ที่อากาศมันสิร้อนมันนี่เป็นไปได้สูงหลาย อันนี้ก็พาเลาะดู เอียงเขียวๆเด้อ บรรยากาศ เช้าๆยามเช้าก่อน สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เบิ่งเอียงสีเขียวตามธรรมชาติก่อนจะได้สบายตาท้องไร่ท้องนาบ้านเราเด้อ อีสานบ้านเฮา ประมาณนี้แหละ งามบ่มาเจ้าว่า นี่ เห็นแล้วสดชื่น ตาชื่นใจเด้เขาบอกเด้อ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็ กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วเด้อ มาด้วยความเร็วสูง นี่เมื่อวานพี่เพชรตัดหญ้าแถวนี้เด้อเดี๋ยวพาไปดูหญ้าว่าตัดนี่หลังจากที่เมื่อวาน พี่เพชรตัดหญ้าไปเด้อเมื่อวานนะเด้อ นี่ตรงนี้ก็เป็นคลอง คลองหน้าบ้านเราเด้อ นี่มีปูมีปลาเพียบเลยนี่เมื่อวานพี่เพชรก็ตัดหญ้าตรงนี้แหละมุมนี้แหละ คลองหน้าบ้าน นี่เห็นไหม จะประมาณนี้ใช้เครื่องตัดหญ้าเมื่อวานเห็นปะ นี่ตัดไปนู่นอะริมขอบสระ แต่ฝั่งนี้ไม่ได้ตัดเด้อเพราะว่าเป็นต้นข้าว ต้นข้าวก็เลยเก็บไว้ให้เพื่อนอยู่กับดินกัน นี่อันนี้ก็มะเขือ มะยมที่แม่ปลูกไว้เด้อนี่ แล้วมีกะเพรา มีพริกมีดอกแค มีมะม่วง มีส้มโอ แล้วก็มีดอกแคมีมะละกอ เอาไว้เผื่อ มันเป็นลูกจะได้เอามาตำบัดห้าอยากกินตำบักหุ่ง นี่ เห็นบ้าเนี่ย วันนั้นก็ชะอม เราก็ได้เด็ดแล้วเด้อ เด็ดไปใส่แกงหน่อไม้วันนั้นน่ะ เอากลิ่นมันเฉยๆส่วนนู่นผักบุ้ง ที่อยู่ในน้ำนั่นเด้อไหนเห็นบ่ มีทั้งบัวบัวพี่เพชรก็ลงแล้วฟื้นแล้วตอนนี้เนี่ย นี่ตอนนี้ประมาณนี้แหละที่ตัดหญ้าเมื่อวานนี่เห็นปะ นี่แต่เขาบอกว่าใบยี่หร่างามมาก ต้นยี่หร่าขึ้นโอ้โหแตกใบเพียบเลยพี่เพชรปลูกไว้ห้าต้น นั่นนะหนึ่งสองสามสี่ ต้นที่ห้าน่าจะ ไม่รอด สี่ต้นนี้รอด นี่เห็นไหม หลังจากที่พาไปดู พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้แล้วแล้วก็มามุมนี้อีกมุมหนึ่ง เนี่ย แล้วก็คลองตรงนี้เด้อเดี๋ยวเราจะจัดการสูบน้ำออก รอให้พ่อเพื่อนว่างก่อนเพื่อนทำครัวเสร็จ หรือว่าเพื่อนพร้อมจะทำจะเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบออกเด้อ แล้วเราก็จะเริ่ม ตั้งซุ้มตัวอย่างกัน ค่อยๆทยอยตั้งไปตั้งไปตั้งไปเรื่อยๆเอา นี่ คลองตรงนี้นี่เห็นไหม คลองไส้เป็ดเราเนี่ยนะหลังบ้านเราเนี่ยไหม โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อแล้วก็เด็กๆของเราสามคน สานฝันร้านอีเป็ดเด้อ อีกสักพักหนึ่งเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย